CPALL
ครับ
วันนี้น่าจะ
ครับ อือฮึ
ปลดล็อกนะจากการเป็น
อา
overhang ของตัวเองแล้วก็เป็น overhang ของตลาด
อา ใช่
ใน กรณีที่อาจจะมีการทำรายการ management buyout ร่วมกับอิโตชูเพื่อกอบกู้สถานการณ์
ครับ
ให้กับเจ้าของเดิมของ Seven and i ที่กำลังจะถูก hostile takeover โดย Alimentation Couche-Tard นะครับผู้ค้าปลีกรายใหญ่สัญชาติแคนาดา
อา
นะล่าสุดเนี่ยมีรายงานข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าอิโตชู ในฐานะพันธมิตรหลักของ Seven and i
ครับ
พันธมิตรหลักของกลุ่ม ซี พี
อา
ซึ่ง ซี พี เองเนี่ยก็มีสัดส่วนการถือหุ้นอยู่ในอีโตชูด้วย
ครับ
นะฮะอีโตชูเนี่ยรอบนี้เป็นโต้โผใหญ่ในการ ไปชักชวนพันธมิตรมาช่วยกันกอบกู้สถานการณ์ให้กับ
อือฮึ
Seven and i
ครับ
นะแต่ล่าสุดเนี่ยรายงานข่าวก็ยืนยันนะฮะว่าทางอีโตชูนั้น ได้เดินออกจากดีลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเนื่องจากมันมีประเด็นปัญหาเรื่องการตกลงเกี่ยวกับสัดส่วนการบริหาร
อืม อา
ที่ไม่ลงตัว
อาใช่
นะอีโตชูจึงถอนตัวออกจากดีลนี้ไป และนั่นเองก็เลยทำให้เกิดกระแสการคาดการณ์ว่าเมื่ออีโตชูในฐานะโต้โผใหญ่ถอนตัว
ครับ อือฮึ
กลุ่ม ซี พี โดย CPALL
ครับ
ก็คงจะต้องเดินออกจากดีลด้วยเช่นกัน
อาครับ
นะ จนกระทั่งหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
ครับ
CPALL มีหนังสือ
อือฮึ
รายงานต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในประเด็นที่เกี่ยวข้อง
ครับ
โดยระบุว่า
โดยระบุว่าตามที่ผู้ถือหุ้นและผู้ลงทุนจำนวนมากยังคงแสดงความกังวลใจที่บริษัทจะเข้าร่วมการลงทุนในบริษัทค้าปลีกของประเทศญี่ปุ่นตามข่าวที่ปรากฏในช่วงที่ผ่านมา บริษัทขอเรียนให้ผู้ถือหุ้นและนักผู้ลงทุนเชื่อมั่นว่าบริษัทมีนโยบายในการลงทุนอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์สูงสุดของผู้ถือหุ้น ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและมุ่งเน้นที่จะสร้างการเติบโตของธุรกิจของบริษัทเป็นสำคัญ บริษัทขอยืนยันว่าบริษัทไม่มีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมลงทุนตามข่าวที่ปรากฏแต่อย่างใดนะฮะ ก็ชี้แจงโดยคุณเกรียงชัยบุญโพอภิชาติ ซี เอฟ โอ ท่านเดิมนะครับ
อ่าอันนี้ก็ถือว่าชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรนะ
ครับ
ว่า CPALL จะไม่เข้าทำรายการ
อ่า
ร่วมกู้สถานการณ์
ครับ
นะกู้ชาติบ้านเมืองให้กับ Seven and i
อ่า
ซึ่งทาง Seven and i เนี่ยก็คงต้องเข้าสู่ กระบวนการเจรจากับทาง Alimentation Couche-Tard นะครับในเรื่องของการกำหนดสัดส่วนด้านการบริหารหากว่าทางคูสตาชนั้นทำธุรกรรม
ครับ
ซื้อ Seven and i แล้วเสร็จทีนี้ก็ น่าสนใจนะ
ครับ
ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากนี้เนี่ยเนื่องจากว่า Seven and i ก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ Seven ถูกไหม
อ่าใช่ใช่
เซเว่น อีเลฟเว่น ในบ้านเราเนี่ยดำเนินการโดย CPALL ซึ่งได้รับสิทธิ์ Master Franchise มาจาก Seven and i
อ่าใช่แล้ว
นะฮะในเมื่อ Seven and i จะมีการเปลี่ยนมือเจ้าของ
อืม
จากเดิมเนี่ยนะฮะกับจากกลุ่มเจ้าของเดิมเอ่อที่มีนายริวอิจิอิซากะเป็น
ครับ
ซี อี โอ
ครับ
จะเปลี่ยนไปเป็นอาริมองเตซิยองคูสตาสคำถามคือเงื่อนไข Master Franchise ที่ CPALL ได้รับเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เดี๋ยวต้องติดตามกันดูต่อว่าจะมีการวิเคราะห์ มีการประเมินในส่วนนี้เช่นไร แต่เบื้องต้นเนี่ยนะฮะทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็ระบุถึงการที่ข้อเสนอซื้อกิจการ
อืม
Seven and i ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ ตรงนี้ก็อาจจะช่วยคลายความกังวลนะครับที่เกี่ยวกับการเข้าร่วมซื้อกิจการดังกล่าวของกลุ่ม ซี พี ไปได้ในระดับหนึ่ง ก็ตรงนี้เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ราคาหุ้น CPALL เมื่อวานก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงสิทธิ์แฟรนไชส์ของ เซเว่น อีเลฟเว่น ยังคงเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเนื่องจากต้องได้รับความยินยอมจากทั้ง CPALL และ Seven and i ด้วยเหตุนี้จึงมีมุมมองเป็นบวกต่อ CPALL นะครับในระยะนี้ และแนะนำให้กลับเข้าซื้อหุ้นได้ต่อไป
อืม
อ่ะโอเค
ครับ
ก็ฟังดูเหมือนคงจะเป็นในส่วนของ detail นะฮะที่ต้องเฝ้าติดตามดูรายละเอียดว่ามันจะมีผลต่อสิทธิ์ Master Franchise ของ CPALL ตรงนี้อย่างไรหรือไม่
อืม
แต่มันก็เคยมีการพูดคุยนะ ซึ่งเราก็เคยมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันในเชิงของข้อมูลข่าวสารว่า
ครับ ฮะ
ด้วย location
อืม
ด้วยฟังก์ชัน ด้วยระบบการบริหารจัดการด้วยสินค้านะฮะด้วยความเป็นวิถีชีวิตของคนไทยเนี่ย ผมว่าดูแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ชื่อ เซเว่น อีเลฟเว่น อีกต่อไปก็ได้นะ
อ่าไม่จำเป็นนะ สองหมื่นสาขาทั่วประเทศนะ
ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะมีความได้เปรียบมีจุดแข็งในตัวของมันเองอยู่แล้ว
ครับ อ่า
ก็ไม่แน่ใจสิไม่ไม่รู้สิ
ครับ อ่าฮะ
ก็ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็ก็ก็ลองส่งความเห็นมาแลกเปลี่ยนกันได้ แต่ก็ดูแล้วมันไม่น่าจะมีความจำเป็นต้องใช้ชื่อชื่อ เซเว่น อีเลฟเว่น อีกต่อไปนะ คือถ้าใช้ต่อไปได้ก็ดี
อือฮึ
แต่ถ้ามันจะมีการมาปรับเปลี่ยนเงื่อนไข เช่นจากที่
ครับ
CPALL เคยจ่ายค่า Master Franchise เท่านั้นเท่านี้ ขอปรับเพิ่มเป็นอีก
อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับเพิ่มไปอีกหนึ่งเท่าตัว
ครับ
อีแบบนี้มันไม่น่าจะคุ้มละ
อ่าอ่าใช่ไม่น่าจะคุ้มละ
ถูกไหมฮะ
เออ
ก็ต้องถอนตัวไม่ต้องใช้ชื่อ เซเว่น อีเลฟเว่น อีกต่อไป
อ่าใช่ใช่และในเชิงอย่างที่คุณราพูดในในเชิง location ตอนเนี้ยเบอร์สองเนี่ยในกลุ่มเนี้ยในร้านค้าสะดวกซื้อเนี่ยมันห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยแบบโอ้โห
อืม
ไม่ทิ้งฝุ่นเลยนะไม่เห็นฝุ่นเลยนะ
อืม ไม่เห็นฝุ่น
ไม่เห็นฝุ่นเลยนะ
และหรือจะมีกรณีหากว่า Alimentation Couche-Tard ซึ่งก็เป็น พันธมิตรหลักของ Family Mart แล้วก็เป็นเจ้าของร่วมด้วยเนี่ย จะเอาแบรนด์ Family Mart มาสวมใส่แทน เซเว่น อีเลฟเว่น เอ่อถ้าแบบนั้น CPALL ถอนตัวไปจะดีกว่าไหม หมายถึงว่าก็ก็ถอนสิทธิ์ออกเลย
อาใช่
แล้วก็ดำเนินการทุกอย่างภายใต้แบรนด์ของตัวเอง
อาใช่ใช่
คืออย่างที่บอกมันทั้ง location ก็ดีทั้ง Product ทั้ง Service ที่มีอยู่ในปัจจุบัน
อือฮึ อาโอ้โฮ
นะฮะ แล้วก็ความเป็นวิถีชีวิต
อือฮึ
ของคนไทย ที่มันก็อยู่กับเซเว่นมาตั้งแต่เกิดยันแก่ ถูกไหมฮะตั้งแต่เด็กแรกคลอดไปถึงหัวเฒ่าหัวงอกเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ
ก็ก็ก็ผูกชีวิตไว้กับ เซเว่น อีเลฟเว่น อันนี้สำหรับปุถุชนคนเดินดินธรรมดาทั่วไปนะ
อาใช่ อาๆ
อ่าก็ก็มันผมว่ามันก็มีจุดแข็งของมันเองอยู่
อือฮึ
ก็เดี๋ยวต้องดูนะฮะ
อาใช่
อย่างที่บัวหลวงเขาระบุมามันมีความซับซ้อนในแง่ของ
ครับ
detail ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิ์ตรงนี้
อืม
สิทธิ์แฟรนไชส์นะฮะ
ครับ
ก็ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะมี การชี้แจงแถลงไขตรงนี้อย่างไร แต่เอาว่าเบื้องต้นน่าจะดีกับหุ้น CPALL นะเช้านี้
อา อานะฮะก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็ดูแล้วกระพริบมาล่าสุดก็บวกไป สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะก็เรียกว่าบวกต่อเนื่องจากเมื่อวานเมื่อวานบวกไป
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ